นี่คือสภาพของผ้าเบรกล้อหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันล่อนออกไปเลยนะครับ รถที่ ลุยน้ำท่วมขังนะครับ หรือว่าแช่น้ำนะครับหรือว่าขับ ฝ่าน้ำที่ท่วมขัง ตรงพื้นผิวถนนเนี่ย หลังจากที่เราขับรถไปจอด ในบ้านเราแล้วนะครับหรือว่าที่โรงจอดรถ ในบ้านเรานะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่าดึงเบรกมือนะห้ามดึงเบรกมือเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นดิสเบรกนะครับล้อหลังเป็นดิสเบรกนะครับ ที่มีระบบเบรกมือที่อยู่ข้างใน จานเบรกนะครับหรือว่า ระบบเบรกมือที่อยู่กลไกที่อยู่ตัวแม่ปั๊ม สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้ เมธพาไปจะพามา ดูในสิ่งที่ ข้อควรระวังนะครับหลังจากที่เราเผชิญกับ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบางพื้นที่บางจังหวัดนะครับเป็นน้ำท่วมขังนะครับ ยังไม่ถึงกับน้ำท่วมของปี54นะครับรถที่มีการแช่น้ำเนี่ยผมเห็นหลายคันเลยนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ แช่น้ำตอนน้ำท่วม ในหมู่บ้านนะครับเนื่องจาก การระบายของน้ำที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ระบายช้าอันเนื่องมาจาก ตรงที่พื้นที่จะไประบายออกเนี่ย มันมีปริมาณน้ำที่สูงกว่านะครับนั่นก็คือ รถที่หมู่บ้านที่อยู่ชายคลองเนี่ยน้ำคลองมันสูงกว่านะครับประกอบกับ การระบายน้ำในหมู่บ้านเนี่ย ระบายน้ำได้ช้านะครับมีน้ำท่วมขังขึ้นมาประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะครับ มันไปแช่โดน พวก ผ้าเบรกนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ห้ามดึงเบรกมือนะห้ามดึงเบรกมือโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าการดึงเบรกมือนั้นจะทำให้ตัวของผ้าเบรกเนี่ย มันติดกับตัวจานเบรกนะครับพอเราปลดเบรกมือลงแล้วเรา ขับรถใช้งานเนี่ย ตัวของผ้าเบรกเนี่ยมันจะคืนช้านะ ต้นเหตุหรือว่าสาเหตุที่ผม เตือนหลายๆ ครั้งว่าอย่าดึงเบรกมือในขณะที่เราขับรถลุยน้ำมาหรือว่ามีน้ำท่วมขังบริเวณที่รถเราวิ่งผ่านนะครับเพราะว่าตัวของผ้าเบรกเนี่ยมันอมน้ำอยู่นะครับ เมื่อเราดึงเบรกมือเนี่ยตัวของผ้าเบรกเนี่ยมันจะถูกกลไกของเบรกมือเนี่ย บีบ ให้ไป ชิดกับตัวของจานเบรกนะหรือว่าดุมเบรกหรือว่าจานดิสเบรก ของเบรกนะครับมันก็จะทำให้ตัวของผ้าเบรกเนี่ย ติดกันนะครับเวลา พอผ่านไปนานๆสักประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ยตัวผ้าเบรกเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันก็จะติดกับจานเบรกนะครับทำให้เวลาเราเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะมีเสียงดัง นะเสียงดังถึงแม้เราจะปลด ตัวเบรกมือลงไปแล้วก็ตามนะครับมันจะมีเสียงดังคล้ายๆกับว่าเราเลียเบรกไว้ตลอดเวลานะครับซ้ำร้ายเนี่ยบางคันเนี่ยมันไม่คืนนะมันไม่คืนเนื่องจากตัวของคาลิเปอร์เบรกนะครับมันถูกน้ำเนี่ย มันจะ มีค่อนข้างที่จะฝืดนะ มันจะเริ่มติดไปเรื่อยๆนะฮะประกอบกับเราเมื่อเราขับรถไป ร้อนๆเนี่ย ตัวของคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะทำงานฝืดลงไปนะครับ เมื่อเราใช้รถไป หลายๆวันเนี่ย มันก็จะทำให้ ความเสียหายของตัวผ้าเบรกแล้วก็ตัวจานเบรกตามมานะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเตือนเพื่อนๆนะที่ใช้รถนะครับห้ามดึงเบรกมือเด็ดขาดกับอีกสิ่งหนึ่ง ของรถที่เป็นรถกระบะนะครับที่ เป็นเกียร์ธรรมดาไอ้นี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเมื่อผ่านการ ลุยน้ำหรือว่ารถมีการแช่น้ำบริเวณที่ น้ำท่วมขังสูงๆระดับ 80 เซนติเมตรเนี่ยตัวของ ผ้าคลัตช์เนี่ยมันก็จะอมน้ำไปเหมือนกันนะขึ้นต้นด้วยผ้านะไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกนะครับผ้าคลัตช์นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมนะครับส่วนผสมของ ตัวของผ้าคลัตช์และผ้าเบรกเนี่ยต่างชนิดกันนะครับบางชนิดมันก็จะอมน้ำนะฮะแล้วก็บางชนิดอาจจะไม่อมน้ำแต่ว่าก็ไปทำลายพื้นผิวไปทำลายหน้าพื้นผิวของผ้าเบรกนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเวลาก่อนจอดนะ ผมแนะนำก็คือให้ขับรถเร็วๆนะครับ ใช้ความเร็วนิดนึงนะอาจสักประมาณสัก 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ทำการเหยียบเบรกอย่างแรงๆนะครับเป็นการไล่น้ำออกจากตัวของผ้าเบรกนะครับนี่เป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับในส่วนของรถ ที่เป็นแบบของวันนี้ก็คือ Mazda 2 นะครับ Skyactiv นะครับ ตัวของจานเบรกเนี่ยมีการสึกเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวของผ้าเบรกมีการล่อนของตัวของผ้าเบรกนะครับก็จัดการเปลี่ยนตัวของจานดิสเบรกหลังนะครับแล้วก็ตัวของผ้าเบรกผ้าดิสเบรกหลังนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราจะต้องระมัดระวังนะครับเวลา ช่วงที่มี ฝนตกหนักๆมีน้ำท่วมขังแล้วก็เราขับผ่านน้ำนะครับอันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ส่วนรถ ที่เป็นเกียร์ธรรมดาโอเคนะครับเนื่องจากว่า ช่วงที่ผมทำเนี่ยยังไม่มีเคสนี้เข้ามานะครับ คงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะไม่เหมือนปี54นะครับปี54เนี่ยผมตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะฮะ แต่ว่า ก็บอกกับคนที่เป็น ลูกค้านะ มีโทรศัพท์เข้ามาก็คือ เกียร์ธรรมดาเนี่ยเวลามันแช่น้ำเนี่ย ผ้าคลัตช์มันจะติดกับตัวของ V คลัตช์นะครับมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ผมก็แนะนำไปหลายหลายรายเหมือนกันนะครับ วิธีการของผมก็คือเข้าเกียร์2นะครับ เข้าเกียร์2ยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยนะครับแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทเลยนะฮะ ทำให้การสะบัดของตัวผ้าคลัตช์ให้มันหลุดออกจาก ตัวไฟวินและตัว V คลัตช์นะที่มันติดกันเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับย้ำนะครับ ควรทำใน พื้นที่ที่มันโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมันสตาร์ทติดแล้วเนี่ยมันจะมีการกระชากของรถนะครับอันนี้คือ แนวทางในการแก้ปัญหาสำหรับรถเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนเกียร์ออโต้จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่วมสูงๆเนี่ย โอกาสที่ ท่อหายใจของเกียร์ออโต้เนี่ย ได้รับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะถ้าไม่โชคร้ายเกินไปนะครับ ตัวนี้จานดิสเบรกมันบางนะครับมันบางผมก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนจานดิสเบรกนะครับเพราะว่าถ้าเราเจียจานดิสเบรกลงไปเนี่ยมันจะทำให้จานเนี่ยบางยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเวลาเราวิ่ง ด้วยความเร็วสูงๆและเหยียบเบรกเนี่ย ตัวของ จานดิสเบรกซึ่งไม่มีครีบระบายความร้อนนะครับ จะสังเกตได้นะครับ จานดิสเบรกล้อหลังเนี่ย ไม่มีครีบระบายความร้อนนะเขาใช้ ตัว ดักลมนะของหรืออากาศที่อยู่ข้างๆของ จานดิสเบรกเนี่ยเป็นตัวรับลมเพื่อจะมาระบาย ความร้อนของจานดิสเบรกนะครับ ไม่เหมือนจานดิสเบรกล้อหน้านะครับมันมี ครีบระบายนะฮะมันมีครีบระบายอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ ตัวล้อหลังเนี่ยเขาจะใช้ลมนะเวลาเราวิ่งนะมันจะมีการรีดลมเข้ามาระบายความร้อนที่จานดิสเบรกนะครับ ทำให้จานดิสเบรกเนี่ย ลดอุณหภูมิ ความร้อนสะสมนะของจานดิสเบรกลงไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเราลง ทางชันนะอย่างเช่นขึ้นเขาหรือว่าขึ้นดอยเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าเหยียบเบรกแช่ เป็นระยะทางนานๆนะควรปล่อยเบรกนะครับแล้วก็ใช้วิธีการ ใช้เบรก engine หรือว่าใช้เกียร์นะเกียร์เข้าร่วมนะครับโดยใช้เกียร์ต่ำนะฮะก็ดึงคันเกียร์ลงมาเป็น L นะฮะหรือว่าดึงคันเกียร์ลงมาเป็น1เป็น2นะครับแล้วก็ทำการเหยียบเบรกเป็นระยะนะอย่าทำการเหยียบเบรกเลียเบรกลงไปตลอดหรือว่าใส่ ตัวดีแล้วก็ขับลงเขาไม่ได้นะอันนี้อันตรายมากเลยนะครับ ส่วน ตัวของ เบรกนะครับเวลาเรา เปลี่ยน จานดิสเบรกเนี่ย เราควรจะทำความสะอาดตัว บูชสลักของคาลิปเปอร์เบรกไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถที่มีการแช่น้ำเนี่ยตัวจาระบีเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเข้าไปนะอันนี้ต้องทำหลังจากที่หมดหน้าฝนนะหมดหน้าฝนก็ทำการเช็คเบรกเลยอันดับแรกนะครับ รื้อออกมาใส่จาระบีตรงคาลิปเปอร์เบรกนะตรงสลักโทษทีนะตรงสลักคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เช็คลูกยางนะครับว่ามีการชำรุดของลูกยางไหมมีการขาดของลูกยางไหมนะครับเพราะว่าถ้าลูกยาง ลูกสูบดิสเบรกเนี่ยลูกยางของ ลูกสูบดิสเบรกมันขาดเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปในระบบนะมันจะทำให้ตัวของลูกสูบดิสเบรกเนี่ยเกิดสนิมนะครับมันก็จะทำให้เบรกเรารั่วขึ้นไปได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ถามมาอีกนะครับว่า เราควรเปลี่ยนจานดิสเบรกทั้งคู่ไหมหรือว่าเปลี่ยนข้างเดียวได้ไหมนะครับ อันนี้ต้อง ดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ ถ้าจานอีกข้างหนึ่งยังหนานะครับคือ ความเสียหายของเบรกเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ทุกคันนะครับบางคันเนี่ยมันก็จะกินข้างซ้ายบางคันก็จะกินข้างขวานะครับแล้วแต่ความฝืดความลื่นของตัวคาลิเปอร์เบรกนะอันนี้คือสำคัญเลยนะครับแต่ถ้ามัน สึก มากๆเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเป็นคู่นะครับแล้วก็เปลี่ยน ผ้าดิสเบรกก็เปลี่ยนเป็นคู่เลยนะฮะมันก็จะทำให้เบรกเนี่ย เรา มั่นใจได้นะครับ เดี๋ยวหมดหน้าฝนแล้วก็จะเป็นหน้าท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราควรจะเช็ครถนะครับเช็ครถเพื่อจะไป ท่องเที่ยวกันนะครับเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งปีกับการทำงานนะครับ บางท่านก็ จะต้องมีแผนกลับไป บ้านที่ต่างจังหวัดไปหาครอบครัวไปหาพ่อแม่นะครับฉะนั้นก็ควรจะตรวจเช็คนะครับในระบบของเบรกนะครับแล้วก็ระบบของช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยคือเบรกเลยนะต้องมาก่อนหลังจากที่ เราผ่านการ เจอกับพายุฝนที่หนักหน่วงนะครับจะสังเกตได้นะว่าผมเปลี่ยนทั้งสองข้างเลยนะเพราะว่าจานดิสเบรกหลังเนี่ยล้อหลังเนี่ยมันสึกมากเกินไปและมันบางนะครับมันอันตรายนะครับเวลาถ้าเราเจียมากๆมันเกิน limit ที่ค่าของโรงงานมันกำหนดนะฮะมันจะไม่ดีนะครับฉะนั้นก็เปลี่ยน ทั้งสองข้างแล้วเปลี่ยน ตัว ผ้าดิสเบรกไปนะครับผมเพื่อนคงจะได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ หน้าฝนที่ กำลังจะผ่านเราไปนะก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับสำหรับหมู่บ้านไหนที่น้ำท่วมขังนะครับเดี๋ยวมันก็จะลดลงนะครับแล้วก็รถที่มีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำท่วมขังก็ ถามมาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับขอบคุณครับผม